สวัสดีครับพบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยจุดห้าแปด ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าห้า ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่งจุดเก้าหก ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามห้า อ่อนตัวลงมาประมาณ สามจุดสี่หนึ่ง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ รายงานภาคตลาดแรงงานของสหรัฐประจำเดือนกุมภาพันธ์ในวันศุกร์นี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนยังคงจับตาและใช้เป็นมาตรวัดภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐ หลังจากเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดส่งสัญญาณเตรียมที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมประจำวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มีนาคมนี้ ทั้งนี้นักลงทุนยังคงจับตาดูท่าทีของเฟดว่าจะมีการส่งสัญญาณอย่างไรเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยในอนาคต เพราะหากมีความเป็นไปได้ที่เฟดจะส่งสัญญาณสายเหี่ยวมากยิ่งขึ้นหรือแข็งกร้าวมากยิ่งขึ้น หากข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังคงมีทิศทางสดใส ซึ่งประเด็นดังกล่าวอาจจะเพิ่มมุมมองเชิงลบต่อทิศทางราคาทองคำ ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับปัจจัยบวกจากโพลระบุนักลงทุนลดความเชื่อมั่นสกุลเงินในเอเชีย หลังจากคาดว่าเฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลให้สกุลเงินในเอเชียอ่อนค่าลง และกลับมาเป็นปัจจัยหนุนทิศทาง ราคาทองคำภายในประเทศหากค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าลงตาม ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อสกุลเงินของประเทศในตลาดเกิดใหม่ส่วนใหญ่ในเอเชียปรับตัวลดลงเมื่อสองสัปดาห์ก่อน หลังจากถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการส่งสัญญาณต่อทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคม โดยโพลจัดทำโดยของรอยเตอร์สอบถามนักวิเคราะห์และเทรดเดอร์และผู้จัดการกองทุนรวม สิบเจ็ด ราย โดยผลสรุป บ่งชี้ว่านักลงทุนได้มีการปรับลดการถือครองสถานะซื้อในสกุลเงินบาทของไทย รูเปียของอินโดนีเซีย รูปีอินเดีย และดอลลาร์ไต้หวันลงในช่วงสองสัปดาห์ สิ้นสุดวันที่ เก้า มีนาคม ขณะที่ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากผู้เชี่ยวชาญชี้มาตรการกีดกันพลเมืองมุสลิมของทรัมป์จะก่อความวุ่นวายในอนาคต ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงจะเป็นปัจจัยหนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยในระยะถัดไป ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ลงนามคำสั่งแบนพลเมืองมุสลิมฉบับใหม่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยห้ามพลเมืองจาก หก ชาติมุสลิม ซึ่งได้แก่ซูดาน ซีเรีย อิหร่าน ลิเบีย โซมาเลีย และเยเมน เดินทางเข้าสหรัฐเป็นเวลา เก้าสิบ วัน ทั้งนี้ประเด็นดังกล่าวทำให้ผู้เชี่ยวชาญมองว่าแม้คำสั่งดังกล่าวจะสร้างความพอใจให้กับผู้สนับสนุนทรัมป์ แต่ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อทรัมป์เองในทุกด้านในทุกด้าน รายงานล่าสุดระบุว่าอัยการสูงสุดของรัฐวอชิงตันเตรียมยื่นหนังสือขอให้ศาลรัฐพิจารณายับยั้งคำสั่งพิเศษฉบับใหม่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ขณะที่รัฐฮาวาย แมสซาชูเซตส์ นิวยอร์ก ประกาศ ว่าจะยื่นฟ้องศาลเพื่อขอให้ระงับคำสั่งฉุกเฉินของนายโดนัลด์ทรัมป์เช่นกัน อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำยังได้รับปัจจัยลบเมื่อเยอรมนีเผยยอดส่งออกนำเข้าปรับตัวเพิ่มขึ้นเกินคาดในเดือนมกราสำนักงานสถิติของเยอรมนีมีการเปิดเผยว่ายอดนำเข้าของเยอรมนีพุ่งขึ้นเกินคาดในเดือนมกราขณะที่ยอดการส่งออกเพิ่มขึ้นเกินคาดเช่นกัน ทั้งนี้ยอดเกินดุลบัญชีเดินสะพัดของเยอรมนีมีการปรับตัวลดลงอย่างมาก ซึ่งประเด็นดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันสกุลเงินยูโร ทั้งนี้ยอดนำเข้าปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคม ขณะที่ยอดการส่งออกปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยอดเกินดุลบัญชีเดินสะพัดลดลงสู่ระดับ หนึ่งจุดสองแปด หมื่นล้านยูโรในเดือนมกราหลังจากอยู่ที่ระดับ สองจุดสี่แปด หมื่นล้านยูโรในเดือนธันวาคม การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ สองทุ่มสามสิบนาทีทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง ครั้งก่อนบวก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครั้งนี้คาดการณ์บวก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เวลาเดียวกันมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร ครั้งก่อนอยู่ที่ระดับ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ราย ครั้งนี้คาดการณ์อยู่ที่ระดับ สองแสน ราย และ สองทุ่มครึ่ง ทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยอัตราการว่างงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ ครั้งก่อนบวก สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครั้งนี้คาดการณ์บวก สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และในเวลาตีสองของคืนนี้ทางฝั่งสหรัฐยังมีการเปิดเผยงบประมาณรัฐบาลกลางประจำเดือนกุมภาพันธ์ ครั้งก่อนอยู่ที่ระดับ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ครั้งนี้คาดการณ์ติดลบ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดศูนย์ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้า หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า และ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด สำหรับกลยุทธ์การลงทุน หากราคาทองคำไม่สามารถทะลุกรอบด้านบนบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ อาจเห็นแรงขายทำกำไรออกมา แนะนำนักลงทุนแบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยง และค่อยพิจารณากลับมาเข้าซื้อทองคำ หากราคาสามารถยืนเหนือโซนแนวรับบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ แต่อย่างไรก็ตามหากเกิดแรงซื้อค่อนข้างมากจนราคาทะลุระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อาจจะมีการชะลอการขายไปยังแนวต้านถัดไประดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ